นี่โบะดะแต่
กินข้าวครับ
ไม่ต้องถ่ายรูปใช่ไหมจ๊ะ เจงกับบาทที่
ข้าวด้วยกันครับ นี่น้ำพริกเลย
โปโป
เลยอ่ะ
เราก็เมียนติดตาม
อันนี้ต้มใช่ไหม
ไม่ได้ต้มน้ำสด
ครับ ใช้มือเลยครับ
No.
จุ่ม มือของปรางทิพย์
ตอน
ของแมว คนกินได้ ปลาทู
สะเดา ผักสะเดา
สะเดาโมปินา
หลังบ้าน
โอ้ อาหาร
เก็บหลังบ้าน
เก็บหลังบ้าน
วิเจนตรูหลังน้องเมย์
มะระก็มี กินแบบบ้านๆ ไปบ๊ายบาย อาหารเย็น
โอ๊ตนี่ต้มกระดูกหมูโอ๊ตเอาไหม
ต้มกระดูกหมูอีก
ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
น้ำพริก โอ้โหนี่นะครับ น้ำพริกกะปิ เดี๋ยวเด็กๆทยอยมานั่งกินครับ
ไหนพี่หวานมาไหม
บอกแล้ว น้ำแข็ง น้ำแข็ง
มาไหม
ไทยแลนด์สู้ๆฮะ
พี่หวานมาไหมแข็ง
เรียกแล้ว เดี๋ยวมามั้ง
โอ้โห ร้อนมาก เนี่ยครับ เน้นผักครับที่นี่ เอาน้ำพริก แซ่บๆ กินข้าวครับ เช้า
บอกมีโอริโออีกไหมหมดแล้ว
ข้าวเช้าวีโอน้ำพริกทั้งวันทั้งคืนน้ำพริก ยังไงมาก มาละเมื่อวานก็มาละวันนี้กินมาละอีก แม่ครัวตำอร่อยมาก มาจากออสเตรเลีย พริก เบ็กแห้งๆครับ บ้าน ง่ายง่าย ก่อนกลับอุบล ชิมแกงจืด
เดี๋ยวเอามาม่ามา
บายครับ เจอกันที่อุบล โอ้ส้มตำครับ ซื้อมาจากไหนครับนี่
เรโน
โอ้เรนูนคร
ร้านประจำร้านประจำ
เขาไม่มีเส้นใหญ่ในโรงเรียน
ครับมียำครับ
เที่ยว มันมีเที่ยวบ่ายโมงครึ่ง
มากระสังนี่ไม่ได้เลยต้องมียำ
แล้วก็บ่ายสอง อุรโตบนเจริญเนี่ย
ส้มตำโอ้ไปอุบลเยอะครับแต่มาจากอุบลน้อย
หนึ่งสองสามสี่สี่แป๊บเดียวเองเนี่ย
เออรถไฟ
มีบ่าย
ได้ครับ
โมงครึ่ง
ตายไข่ดิบครับมา
มีบ่ายสอง
มียำจัด
มีเที่ยว
อ่า ผมก็นอกฮะ
จอรูเนาะ
ยอดเลยครับ มาแต่ละทีถ้าไม่กินมียำนี่ไม่ถึง
พอนะกินไป
เนี่ยนะ
หน้าเจ้าตัวหน้าเจ้า
ของแซ่บของแซ่บ
เอาอันนี้ไปทางนู้นดีกว่า จะตาย
อ่ะ
เอออันนี้ฟังมา
พูดว่าอะไรเผ็ด
เผ็ดเผ็ด
เนี่ยผักบุ้งกินไป
เออ
เอาเติมเลย กินมา
อ่ะจานดะบิดมันตรอนได้เวงเวง
นี่ครับ
ครีเอเตอร์เนาะ ไม่ว่ามาถ่ายวิดีโออ่ะ
อ้าว นี่ครับ
อ้าวไม่รู้เอ้ยโอ้ย ลิซ่ามีทุนมาซื้อของไหมลูก
ส้มตำครับ กับ
ไม่ได้กินกุ้งไม่ได้
มา
นะ
เข้ามา
มาเลยครับ
สองคนแหละมา นั่งนั่ง
นี่ยำ
กินไป
มานั่ง
ไอ้น้ำแข็งกินกุ้งไม่ได้นะ
อ่ะ
อย่าไปกินมัน
ช้อน
ก็ให้มันกิน
กินมียำส้มตำไป
กินแบบไหน อืม กินเผ็ด
เอาข้าวไหมมีข้าวนะ
เอาจานเอาข้าวสิลูก
ต้องโรช้อนส้อมเนาะ
กินไปหนู
กินเลยกินเลย นี่อันเผ็ด
ครับครับนม
ชอบกินเผ็ด
จนส้มตำ
อืมยำเด็ก กินยำดีกว่า
อันนี้แบบเผ็ดนะครับ
กินยำดีกว่า
อ่ะ
เอาน้ำหวานครับกับมียำ
เราต้องถ่ายตัวเอง
น้ำหวานชิมหน่อย ตึงตึง
โอ้ยกมุมจะถ่ายรูปเธอน่ากินของโจกลอง
เอ้ยเถิดถ่าย นี่ครับเผ็ดเผ็ด
เลยไม่ได้
มากระสังเนี่ย ไม่ทำคลิปหมี่ยำไม่ได้ครับ ไม่ถึงที่